ก็ถ้าเคลียร์ทุกอย่างอ่ะ สามอย่างอย่างละ5 ล้าน ล้านห้า15 ล้าน
ผมไม่มีถึงขนาดนั้นนะครับ
ตีดิน้อง
เอาโดนเองนะ
หิวมากไม่ใช่เหรอพวกมึงอ่ะ
ไทยเลย
เฮ้ยมันมีคนจอดมันมี
ใช่เหรอ ไม่เห็น ไม่เห็นเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับว่าไงพี่
ก็เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ใช่ครับ
เรื่อง.5ปูนท่าเรือเข้าแลน
ฮะเดี๋ยวนะ.5ผมเอาแค่.5นะ
ปูนท่าเรือนะครับ
ปูนท่าเรือใครไปจกครับพี่
ลุงเบบี้อยู่ไหน
ขอเบอร์หน่อยครับ
กระหล่ำเหรอครับ
มีรูป
ผมขอรูปหน่อยได้ไหมครับลุง
ได้ผมส่งให้
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวลำมาครับเดี๋ยวเพื่อนผมมารอแป๊บนึงครับ
เอ้ยไม่ได้คุยด้วย
เหนือเงียบๆพี่คุยเองเหนือเงียบๆพี่คุยเอง
ผมแค่บอกไว้ผมโทรหาลำ
เอาไม่ต้องเสือก
เบาก่อนลุง
ขอบคุณมากครับผม
ไม่ต้องละครับหลับมาแล้วครับลุง ผมขอรูปครับโอเคขอรูปนะครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องรูปหรอกถามเลย
แมนแล้วนี่แมนคุยกันอยู่เลยเอา
เองจกบนท่าเรือเปล่า
ผมจกครับ
แค่นั้นเอง ไม่ต้องรูปนะพี่
โอเคครับไม่ต้องแล้วครับ
โอเค
เอาไงหมายถึงยังไงครับ
ก็ถ้าเคลียร์ทุกอย่างอ่ะสามอย่างอย่างละ5 ล้าน ล้านห้า15 ล้าน
ผมไม่มีถึงขนาดนั้นนะครับ
ตีดิน้อง
เอาโดนเองนะ
หิวมากไม่ใช่เหรอพวกมึงอ่ะ
ตัวนอกด้วยตัวนอกด้วย ตัวนอกด้วย
พี่นอก
ลี
เพื่อน
เฮ้ยระวังระวังมันสูงมันสูง
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
โคกูด้วยโคกูด้วยโคกูด้วย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพี่ไม้อะใจเย็น
เวอร์รอ
ไม้ออกไม้ออกเลยไม้ออกเลย
ประชาชนออกหน่อยครับ
เก่งให้เหมือนปากนะพวกมึงไอ้เหี้ย
ประชาชนที่ไม่เกี่ยวออกหน่อยครับผมเคลียร์ขยะหน่อย
หลบหน่อยพี่หลบหน่อยหลบหน่อยให้ปากเล่นไปออกมา
ออกเลย
ไปออกเลยให้ปากเล่น ออกให้ปากเล่น อุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนมา
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
สวยอุ้มเพื่อนมา
ไอ้เด็ก
ครับบอส
ๆไอ้เต็มตัวเจอสภาเลย ขอสัก7 วันนะถ้าเปรี้ยวขนาดเนี้ย
ไม่
ได้ข่าวว่าหิวมากไม่ใช่เหรอตอนพวกกูไม่อยู่อ่ะ
หิวเรื่องขนาดนี้ไม่น่าพอมั้งบอส7 วันอะ
เปรี้ยวเหรอ
เก่งให้มันปากพวกมึงด้วยนะเหี้ย
ก็เดี๋ยวไปเรียกมันตึก
อะไรนะพี่แหลมพี่แหลมเขาร้องเพลงอะไรนะ
รอฉันรอเธอ
เด้มาเด้
แต่ไม่รู้
รอเหี้ยอะไรล่ะครับกูมาแล้ว
มาแจกเหรอ มาแจกเหรอหรือไง
ผมบอกไว้แล้วนะ ทุกการกระทำมีราคานะ ผมบอกไว้แล้วนะ ทุกการกระทำ
ไปไปไป
มีราคาครับ
แป๊บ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 
เก่งให้เหมือนปากนะไอ้สัตว์
เก่ง
รับผลให้ได้นะเว้ย
สุด
ขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถทุกคน
ๆตามไหมครบนะ25
เฮ้ยกุญแจรถใช้ไม่ได้
เอากุญแจขึ้น
เช็ครถด้วยรถหลุด
กุญแจใส่นิ้ว
มันไม่โหลดอะดิ
รอแป๊บนึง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 ขึ้นรถก่อน
ใครเอาไปไหมไปไหม
โอ้ดู
คันไหนรูดเอาไปหมดเลย
ทำไมโหดอย่างเงี้ย
อังกอร์เช็ครถ
เช็ครถเช็ครถไปเช็ครถ
เช็ครถ
เช็ครถทุกคัน
ระวังชนกันเอง
ไปไปเอาจอนั่งเอาจอไป
ไอ้บิลลี่อยู่ไหนอ่ะ
นู้นน่ะคันนู้นได้ปะน่ะ
คันนู้นด้วยคันนู้นด้วย
อันนี้รถไปแล้วรีบรถไปแล้วรถเปิดไม่ได้ไปเลย
เอาเหรอ
ไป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 
คนอื่นไปที่เหลือเผาเลยอ๋อไปอ๋อรถไปหมดเลยเหรอ
ออกเลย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 ครับ
สภามาเห็นทำไมสภามาไวทำไมสภามาไวจังวะ
ไวเวอร์ตำรวจ
เลย
เอ้ยแต่เนี่ยสภาขึ้นเรียกเลยเนี่ยเห็นไหม
สภามาไม่สภามาไวกว่าหมอตำรวจอีกผมเห็นอยู่เมื่อกี้มันส่องกล้องแต่ครอบครัวเขาอยู่นี่เปล่าอ่ะไปไปไปสภา
ไปเจอสภา
ไอ้ดักแชทรวม
แต่รถมันยังไม่ได้เผาอะไอ้คัน
เดี๋ยวเนี่ยลุงไปเผากับผมเนี่ยให้เขาเคลียร์พื้นที่อ่ะ
โจไปเก็บปากที่ตู้นะ เล่นไม้
ไอ้เวอร์มันหูดับว่ามันฟัดเพื่อนไปบึ้มบั้มซัมเบ้เลย
เออก็บอกว่าให้มีดเล่น
นั่นพวกมัน
ไข่ไว้น่ะไข่ไว้น่ะ
ไอ้แต่เขาเชิญไปสภาแล้ว
เลียเลีย
รอตำรวจออกก่อนอ้าวรถหลุดเพียบ ปากฉลาม โดนยึดช็อตเปิดไม่เท่อีกอะถือไม้พู
ไว้พูดแล้วก็สั่งน้องๆว่าเข้าไปแทง
มันต้องแบบยืนแล้วเองก็แทงเว้ย
ไอ้มันไม้พูอ่ะ ไม้พูแทงก็โดนเลย
ก็หมุนไงหมุนหัวมันไง
รอ เฮียเอาไม่เหมือนคนอื่นก็เหรอ
ตัวหลุดว่าไง
ไม่เขาเรียกที่สภาแล้วเขาเรียกเป็นที่สภาแล้ว แต่มันชุบ ขึ้นมา แต่มันเจ้าตัวมันอยู่อ่ะไม่ใช่มาเลยไปสองคันเอง ไปสองคัน อุ้ยกูชนรถใครเนี่ย
เอาไปสภาไปสภา